ก็คือคันเกียร์นะครับเป็นแบบนี้นะครับ ไขน็อตเข้าไปแล้วนะครับ ก็ยังโยกอยู่แบบนี้นะครับ วิธีแก้ก็จะเหมือนกับคันสตาร์ทนะครับ ก็จะต้องเอาออกมาแล้วก็ผ่าแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโยกแบบนี้ไหมไปดูกันได้เลยครับ นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเขาจะมีรอยผ่ามาเห็นไหมครับ จะมีรอยผ่ามาลักษณะนี้แล้วเราจะทำยังไงให้มันอยู่ให้มันแน่นนะครับ เพราะว่าฟันเฟืองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวดูฟันเฟืองตัวนี้ก็อาจจะล้มนะครับ เห็นไหมครับ ฟันเฟืองตัวนี้ก็เริ่มล้มแล้ว เราจะทำยังไงให้ มันแน่นนะครับ เพื่อบีบตรงนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ เราผ่าลงไปเพิ่มอีกนิดนึง แล้วเราก็ใช้ค้อนนะครับ ทุบตรงนี้ให้เล็กลงไปอีกนิดนึง เดี๋ยวเรามาลองใส่กันครับ อัดแรงเกินไปนะครับ อันนี้อัดแรงเกินไปหวานนะครับ เดี๋ยวเราต้องต้องเปลี่ยนใหม่ เราได้น็อตตัวใหม่มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวที่ ยาว แต่ตัวนี้เป็นเกลียวหวานนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้นะครับไม่ค่อยโยกเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะใส่น็อตตัวเมียเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือน็อตตัวเมียจะเป็นตัวนี้นะครับ ใส่ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็อัดตัวนี้เข้าไป ตอนนี้ ไม่โยกแล้วครับ เห็นไหมครับ แน่นตึ๊บเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับ ก็คือผ่าตัวนี้นะครับ ให้อ่อนตัวลงอีกนิดนึง แล้วก็ใส่เกลียวที่น็อตไม่หวานเข้าไปนะครับ น็อตมีความเหนียว พอสมควรอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่เกลียวตัวเมียตัวนี้นะครับ ล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ไม่โยกแล้วเห็นไหมครับ โอเคนะครับ ใครจะบอกให้ช่างทำแบบนี้ให้หรือไปทำเองที่บ้านได้ นะครับ